ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันนี้ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ ความรักค่อนข้างดีนะคะ หลายๆคน ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ ไปไหว้พระทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือหลายๆคนกำลังวางแผนอยากจะไปคำชะโนดนะคะ ช่วงนี้การเงินดีนะคะ คุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภได้เงินเข้ามาแบบฟลุกๆ รายได้เข้าตลอดนะคะ การเงินค่อนข้างดีมากๆนะคะ มีเงินเข้ามาทุกช่องทางนะคะ วันนี้นะคะ เงินเข้าดีมากๆเลยนะคะ คุณจะได้เดินทางไกลเดินทางไปทำบุญหรือหลายๆคนอาจจะได้เดินทางไปสถานที่ใกล้น้ำนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ดวงการงานของคุณค่อนข้างโดดเด่นนะคะ เดินทางบ่อยเกี่ยวกับงานเดินทางแล้วดีได้โชคได้ลาภได้เงินนะคะ ดวงการเงินวันนี้ดีนะคะ ได้โชคได้ลาภการเงินค่อนข้างโดดเด่น จะได้โชคลาภโชคฟุกโชคลาภรายวัน หรือได้เงินพิเศษเข้ามานะคะ ในวันนี้นะคะ ดวงความรักสำหรับคนโสด คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ คนที่ชอบ คนที่ถูกใจจากการเดินทางนะคะ แล้วก็ฐานะทางการเงินค่อนข้างดีด้วยนะคะ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ในช่วงนี้คุณกำลังคิดถึงนะคะ คิดถึงคนรักของคุณ มีโอกาสได้เดินทางไปเจอกัน หรือมีการนัดเจอกันนะคะ หลายคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ แต่ก็ยังคุยกันทุกวัน แล้วก็สามารถช่วยเหลือกันเรื่องการเงินได้ดีนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านแล้วก็ทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณสีส้ม สีแดง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณนะคะ หนึ่งแปดสาม ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ